สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้โค้ชจะให้เห็นภาพการสร้างระบบ process นะครับในการที่ลำเลียงตัว traffic วิ่งเข้าจาก YouTube นะครับ เเข้าสู่ตัวระบบ audiobook นะครับอันนี้คือช่องตัวอย่างนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ วิดีโอนะครับที่โค้ชเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มีตัว Psychology Money ตัวนี้เนี่ยได้รับ ตัวยอดวิวนะครับถึง สามแสน กว่าวิวนะครับ แสดงว่าตรงจุดนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจคนคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะครับของหนังสือตัวนี้นะครับ ปรากฏว่าเขาทำค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนมากเลยนะครับ เพียงใช้ตัว audio ในการที่จะพูดไปนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรขึ้นมานะครับ มีbackground นิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ยากนะครับในการที่จะทำเพื่อจะดึง traffic วิ่งเข้าสู่ audiobook ตัวนี้ใน Amazon นะครับ เอาละครับ ตัวหน้า cover นะครับโค้ชจะใช้ตัว Canva ช่วยนะครับ แต่ใช้ตัว AI ในการสร้างตัวกราฟิกขึ้นมานะครับ เป็น background หลังนะครับ แล้วก็ทำให้โดดเด่นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัว summarize ตัว audiobook ขึ้นมาเช่นกันนะครับ เดี๋ยววิธีการนะครับมีขั้นตอน ลอง step ตามนี้นะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กด subscribe นะครับ ก็กดติดตามนะครับ กด subscribe เรามีเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดเม็ดเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์วิ่งเข้ามานะครับ ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ process ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ตั้งแต่อันดับที่หนึ่งถึงห้านะครับห้า step step ที่ หนึ่ง ก็คือเข้าไปที่ Amazon Audiobook นะครับ หากยังไม่สมัครตัว Amazon Associate ก็เข้าไปสมัครนะครับ ก็จะได้ตัว Affiliate Link ตัวนั้นเข้ามานะครับ เรากดที่ try try out ตัวหนังสือนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะตัดเป็นเงินออกมาเราก็จะได้คอมมิชชั่นทันทีนะครับสองก็คือตัวช่อง YouTube ของท่าน ท่านต้องเปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับสำหรับ Audiobook โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ที่สามนะครับ เป็นขั้นตอนในการใช้งานของ ChatGPT นะครับในการที่จะ เขียน ตัวบทสรุปของ audiobook ตัวนั้นเป็น chapter ออกมานะครับในลักษณะเดียวกันที่เขาเขียนเป็น chapter ออกมา แล้วก็อธิบายความแต่ละ chapter เป็นบทสรุปง่ายๆนะครับ ให้คนที่อยากจะซื้อ audiobook ตัวนี้นะครับ เข้าใจแล้วก็เข้าไปซื้อนะครับ แล้วก็ใช้กระบวนการ voice over แล้วก็ video editor นะครับ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัว step แรกเลยนะครับ ให้ท่านเข้าไปที่ audiobook นะครับของ Amazon นะครับโค้ชยกตัวอย่างของตัว Psychology Money นะครับ จะเห็นว่าตัว ที่เป็น audiobook นะครับ try ก็คือ ศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นมันจะสวิตช์กลับมาเป็น ตัวละเอียด audiobook ที่มีราคาของตัวหนังสือตัวนั้นนะครับ นั่นก็คือ ท่านสมัครแล้วก็เอาลิงก์เข้ามานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เปิดช่อง YouTube นะครับ ให้ดึง traffic วิ่งเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องจากช่องอตัวการ summarize audiobook ของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ChatGPT นิดนึงให้ summarize ออกมาว่าจะอธิบายยังไงล่ะเกี่ยวกับ Psychology Book ตัว Money นะครับ chapter หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวหาได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้ตัว prompt นะครับเขียนว่า write the psychology of money by อ่า that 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 นะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็คือตัวหนังสือนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็ ChatGPT ก็ สร้างตัวการ summarize ออกมาแต่ละ chapter นะครับ และนี่คือรายละเอียดของ ChatGPT นะครับในการที่เราจะสั่งให้ สร้าง prompt ออกมาในการที่จะทำตัวรูปนะครับกราฟิกออกมานะครับ โดย prompt ตัวนี้จะถูกไป apply ใน Leonardo เอ่อ Leonardo นะครับ แล้ว เรานำ prompt ตัวอย่างนะครับตัวแรกเนี่ยเข้าไปนะครับ เพื่อจะให้เกิดรูปออกมานะครับ แล้วก็นี่คือรูปที่โค้ชได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ โค้ชก็ นำรูปที่ได้ไปสร้างใน Canva อีกครั้งหนึ่งครับทำเป็นหน้าปกของ YouTube ใหม่นะครับ ท่านก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้นะครับ และขั้นตอนตรงนี้นะครับเป็น step ในการที่เราไปเอาตัว Affiliate Link นะครับ มาใส่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ ไปเชื่อมต่อกับ audiobook ที่ with membership free trial ตรงนั้นนะครับ พอหลังจากที่ตัวฟรีมันหมดนะครับ แล้วก็ถูก เข้าสู่โหมดของตัว subscribe audiobook ตัวนี้นะครับ เราก็ได้คอมมิชชั่นออกมาทันทีนะครับ ดังนั้น process ทั้งหมดนะครับก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปตาม step ที่โค้ชว่าเนี่ยนะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อเข้าสู่ YouTube นะครับ แล้วก็ ChatGPT มาช่วยนิดหนึ่ง แล้วก็ตัว voice over แล้วก็ video editor นะครับ ในส่วนของข้อ สี่ ห้า นะครับ voice over ใน editor มีรายละเอียดนะครับ ที่เราต้องวางระบบกันนิดนึงนะครับ ท่านไหนที่สนใจในการวาง process อย่างนี้ให้เงินไหลเข้ามาต่อเนื่องเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เข้ามาที่ LINE พี่ได้พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ แล้วก็ยังมีเทคนิควิธีการในการเปิดช่อง YouTube นะครับ ขั้นตอน step ทำยังไงทำให้ ตัวรายละเอียดแท็กของช่องรายละเอียดช่องนะครับ แล้วก็ตัวชื่อของวิดีโอต่างๆ เราจะหามาได้ยังไง แล้วมันสามารถที่จะเข้าไปใน rank ที่ใกล้เคียงนะครับ กับที่มันมีอยู่นะครับได้เร็วกว่าปกติเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็เข้ามานะครับ ศึกษาทำความเข้าใจ พวกนี้เป็นโน้ตฮาวเป็นวิธีการนะครับ ที่จะทำให้ท่านสามารถที่เข้าไปจับเงินได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าท่านขยับความรู้ท่านขึ้นนะครับ แล้วสามารถที่จะทำเงินได้ แบบ auto เลยนะครับ ครับวันนี้โค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับ และเรามีเทคนิควิธีการนะครับ อีกมากนะครับ ในการที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะรับเงินนะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องในโลกออนไลน์นะครับของยุคหน้า เอ ไอ สำคัญมากในการที่เข้ามาช่วยนะครับ และก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ และมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางนะครับ อย่าลืมนะครับ ยกระดับความรู้เราขึ้น ทันทีที่ value เราขึ้นนะครับ มันจะทำให้เม็ดเงินไหลเข้ามาครับ